สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel techyladygogo Beauty and Lifestyle นะคะ วันนี้เรามีแป้งมา review กันอีกแล้ว นี่เลยค่ะ VSKIN Silky Soft Stay Translucent Powder Pact เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ สามบวกเลย อันนี้เป็นแป้งสูตรจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ออกมาใหม่น่าสนใจมาก ก็เลยเอามา review ในคลิปนี้ให้ดูกันนะคะ ขอเรียกง่ายๆว่าแป้ง VSKIN Soft Stay หรือว่าแป้ง VSKIN ก็แล้วกันเนี่ย มาดูแพ็กเกจก่อนมาเป็นแบบนี้กล่องสีชมพูแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีเครื่องหมายว่าแบบเขาเคลมว่าสามารถคุมมันได้ สิบสอง ชั่วโมง มีสารกันแดด แล้วก็ทนน้ำทนเหงื่อประมาณนั้นนะคะ ตัวตลับด้านในนี่ก็เป็นสีแวววาวเงางาม rose gold แบบนี้เลย นี่นี่สวยมากเงางามเลยนะคะ ก็จะมีรอยนิ้วมือหน่อยนึงนี่ VSKIN แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบตลับพลาสติกสีชมพู มีช่องระบายอากาศนะคะ แล้วก็เขียนตรงนี้ว่า VSKIN มีชื่อแป้งแล้วก็ชื่อเบอร์สีนะคะ แล้วก็วันเดือนปีผลิตเรียบร้อยเลย แป้ง VSKIN เนี่ยเขามีสองสีนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้คือเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ สี Natural White แล้วก็อันนี้คือเบอร์ศูนย์สอง Natural Beige Natural White ก็จะขาวกว่านิดนึง Natural Beige ก็จะแบบเป็นสีเนื้อเนื้อเข้มขึ้นมาอมเหลืองนะ แล้วก็มีนี่โลโก้ ของ VSKIN สกรีนไว้นะคะ อันนี้ใช้แล้วแต่ว่าเวลาใช้ก็จะใช้แบบตรงเนี้ยไม่ให้โดนรอยปั๊มไว้นะคะ จะได้สวยๆ จะได้เอามา review ให้ดูกัน ตลับเขาสวยแข็งแรงทนทานดีเนาะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ก็ตลับกระจก บานใหญ่ บานใหญ่เลยอะใหญ่ดีนะคะ มีแป้งพัฟ แบบนี้ แล้วก็มีฟองน้ำด้วยนะคะ แป้ง VSKIN Silky Soft Stay เนี่ยเป็นแป้งพัฟสูตรจากญี่ปุ่น ให้ผิวหน้าเนี่ยเนียนใส ควบคุมความมันมีออร่าได้ทั้งวัน พร้อมมีสารกันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบ ด้วย แล้วก็ยังมีส่วนผสมดีๆจากไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งก็จะช่วยกันแดดนะคะ วิตามิน อี ก็คือช่วยบำรุงผิวแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มี Pearl Powder คือผงไข่มุกนะคะทำให้ผิวหน้าเนี่ยผ่องกระจ่างใสนะคะ มีสารสกัดจากโปรตีนใหม่นะคะทำให้ช่วยบำรุงผิว แล้วก็มีแอลกลูตาไทโอน สาวๆคงจะชอบกันนะคะ เพราะว่าช่วยให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นผิวเปล่านะคะ ก็จะมาลองสีแป้งให้ดูกันนะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ จะเป็นแบบว่าสีเนื้อ ออกไปทางเหลืองๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง จะเป็น ขาวกว่านะ แล้วก็อมชมพูนิดนึง สำหรับโกโก้โกโก้ว่าเบอร์ศูนย์สองจะเข้ากับผิวมากกว่านะคะ ก็จะมาทาให้ดูกัน ใช้พัฟเนี่ย ทาแบบ แห้งให้ดูแล้วกันนะ ยังมีตรา VSKIN อยู่เนี่ยไม่ใช่ว่ายังไม่ได้ใช้นะ ใช้แล้วแต่ว่าทาเลี่ยงๆ จะได้แบบว่าเก็บมาให้ดูตอน review กัน โอเค อืมทาง่ายนะ เนื้อละเอียดดี แล้วก็มีกลิ่นแบบหอมๆอ่อนๆอ่ะ เห็นไหมพอทาแล้วแบบหน้าดูผ่องขึ้นละขึ้นมาเลย ความมันก็หายไปดู bright คำว่าแป้ง translucent เนี่ยก็แปลว่าแป้งที่โปร่งนะคะ โปร่งใส ก็คืออาจจะมีสีแต่สีก็จะไม่ชัดเจนมากอะ ทาทับรองพื้นทาอะไรอย่างงี้ก็ยังได้อยู่ หรือจะทาเดี่ยวๆก็ได้นะ ใครผิวดีๆอยู่แล้วนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าผิวมีริ้วรอยก็ทารองพื้นก่อน แล้วก็ใช้แป้งตัวนี้เซตได้เลย หรือว่าลงคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดก็ได้นะคะ โอเคมาดูกันใกล้ๆนะ ก็แบบ ผิวสวยนะ เหมือนผิวจริงเลยอะ แล้วก็พวกการปกปิดนี่ก็คือ ปกปิดน้อยจนถึงธรรมชาตินะคะ โอเค แป้งวีสกินเนี่ยสามารถทาได้ทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบแบบเปียกแบบชุบน้ำนะ แล้วเดี๋ยวทาอีกข้างหนึ่งด้วย ทาเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ลุคประมาณนี้ ก็คือได้ผิวที่ดู เนียนเป็นธรรมชาติ แล้วก็ รูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ ยังเห็นอยู่นิดนึง เพราะมันไม่ได้แบบเป็นแป้งมีรองพื้นปกปิดอะไรอย่างงี้นะ มันก็คือแบบว่าเน้นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวโกโก้ขอไปแต่งหน้าจัดเต็มก่อน เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ นี่แต่งเสร็จแล้วนะคะ สวยไหม แต่งแบบใสๆนะ แป้งวีสกินเนี่ยตลับเขาสวยนะ พกไว้ในกระเป๋าก็หยิบขึ้นมาเติมแป้งระหว่างวันได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ เขาเป็นแป้ง translucent น่ะ มันก็เลยเข้ากับทุกสีผิวนะคะ แล้วก็สามารถเติมระหว่างวันโดยที่ไม่ทำให้หน้าเนี่ยหนาขึ้นด้วยนะคะ สรุปสิ่งที่โกโก้ชอบละกันก็คือชอบที่ตลับสวยดี สีชมพู rose gold เงางามนะคะ แล้วก็ ปกปิดได้บางเบาทำให้ผิวดูกระจ่างขึ้นโดยที่ไม่ทำให้หนาขึ้นนะคะ แล้วก็ ราคาไม่แพง สี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งใช้แล้วโอเคเลยสำหรับสาวๆที่สนใจหรือว่าใครที่แป้งหมดนะคะโกโก้จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงก็ลองไปสั่งซื้อมาใช้ดูนะคะ โกโก้ใช้แล้วโอเคมากเลยนะคะ เห็นเขามีขายที่ Lazada ด้วยนะ ขอบคุณที่ชมมาจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วพบกับ Techyladygogo ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ